สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้ามื้อนี้กับบ้าพบมาพ้อกับนิรมนโบเซรุ Channel เลยนะจ้ามื้อนี้กับนิรมนมาย่างป่าจ้าเพื่อนๆจ้ามาเดินป่ามาเดินภูเขาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วมาอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวนิรมนจะพาเพื่อนๆไปแวะชมแวะดูดงผักกูดที่นิรมนเคยเก็บนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีให้เก็บไหมที่แรกว่าจะไม่เก็บนะแต่มีเพื่อนฟิลิปปินส์เขาอยากกินเขาอยากลองดูจ้ะเพื่อนๆจ้ะนิรมนก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวไม่รับปากนะถ้าฉันไปเดินเขาแล้วจะไปแวะดูให้นะแล้วก็ถ้ามันมีก็จะเก็บไปให้เนาะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูไปชมไปติดตามกันจ้าเพื่อนๆจ้าโอเคจ้าตามมาตามมาจ้าไป งามมากงามมาก วันนี้เราชมกันค่ะเพื่อนๆชมกันค่ะความสวยความงามความอวบของเขา นี่นี่ละมนนึกว่ามันเถ่าปะนี่ละมนมาแล้วที่ไหนได้ทั้งเทิงเขายังเขียวชอุ่มอยู่เลยจ้ะเต็มเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวมันดับเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องกลัวมันดับเลยจ้ะนู่นเต็มเลยจ้ะข้างล่างใช่หมดเลยนะพี่น้องจ้ะ อ๋อเนี่ยมันจะซูมมาดูใช่หมดลงไปนู่นเลยจะสุดซอยนู่นเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะลงไปถึงลานน้ำตกเลยจ้ะ นี่ก็อ่อนๆอวบงามๆสวยสวยนี่ละมนจะพาชม ดงผักกูดของนิรมนแถว บนเขานะจ๊ะ เยอะมากพี่น้องเยอะจนแบบไม่รู้จะเก็บยอดไหนเลยจ้ะ นี่กำลังอ่อนๆอวบๆที่แรกทำคลิปที่แล้วว่าจะพอเก็บเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะแต่นี่ละมนมาเห็นคลิปนี้มาเห็นดงดงเดิมอ่ะมันกำลังขึ้นเพื่อนๆอดใจไม่ไหวจ้ะ นี่ละมนอดใจไม่ไหวมันสวยอ่อนๆเลยจ้ะ นี่กินได้หมดเด้อยังกินได้หมดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ งามหลายงามหลายมามามาเราไปเก็บกันไม่พูดแล้ว จ้ะไม่ต้องกลัวมันสูญพันธุ์จ้ะเพื่อนๆจ้ะ โอ้ยดูนะ สะอ่อน งามค่ะ ที่จริงเก็บได้ทั้งกอเลยนะ แต่นี่ละมุนจะเลือกจ้ะเพื่อนๆ หักสนั่นอีกแล้วเด้อมื้อนี้ มาหักผักกูดแบบสนั่น จริงเก็บได้หมดจ้ะเอาหมดเลยเนี่ยยังเหลืออยู่เด้อ เหลืออยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ วันนี้ละมุนสิล้ม นะจ้ะถ้านี้ละมุนซูมกล้องไวก็กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ตาลายอยู่ประจำเพื่อนจ้ะ มันชันนะนี่ละมนนั่งยากเพื่อนๆเพราะมันต้องคานจ้ะ เวลาเก็บก้มลงเก็บเนาะ เออ จ้ะเนี่ยเก็บได้ทั้งกอเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่นี่ละมนจะแบ่งไว้บ้างเนาะเดี๋ยวโดนด่า แต่ขอขอบคุณอ่าทุกคนเด้อที่แนะนำ นิลมนเห็ดคลิปก็ได้ นิลมนยังตัดต่อบ่ค่อยเก่งอันเห็ดคลิปยังบ่ค่อยเก่งแต่พ่อแม่พี่น้องจ้า หักสนั่นเมืองอยู่แล้วจ้ะกรอบมากสวยมากเลยจ้ะ ยอดโอ้สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนจ้ะ ลองลองเออ ข้างในมันมีอยู่จ้ะข้างในตรงกลางมันมีนะ มันเปียกมันโดนฝนแล้วมันเปียกเห็นไหมพี่น้องข้างในเขาจะมีนะคะถ้า นิลมนหักก็ไม่ได้ว่าไอ้นั่นนะข้างในเขาเดี๋ยวเขาแตกออกมาจ้ะเพื่อนๆจ้ะมันมีจ้ะ เนี่ยข้างในเขามี นี่จ้ะ มันบดับหรอกจ้ะเพื่อนๆจ้ะอ่อนงามหลาย งามหลายงามหลาย นี่ละมนคานพี่น้องมันคานกิงโกะกิงก้อยมันก็เลย เป็นอย่างนี้แหละจ้ะ ว่าจะไม่เก็บแล้วนะอดใจไม่ไหวเพื่อนๆจ้าที่แรกว่าทำคลิปนั้นน่ะจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะเก็บผักกูดนะ แต่นิลมนเห็นแล้วนิลมนทนไม่ไหว มันสวยมันงามเนาะ นะ โพนเสียงหักเว้ยพี่น้อง โพนมันมีนะคะเพื่อนๆข้างในมันจะมีจ้ะ งามโบงามโบพุ่นน่ะ อ่อนอ่อน อ่อนโอ้ยคานก่อนคานก่อนพี่น้องคานก่อน คานก่อน ข้างในเขา กอเบอเรอเบร่าเลยเนี่ยอ่อนๆอวบๆเลยจ้ะ นี่ อ่อนๆอวบๆเลยเลือกเลยจ้ะ เขามีนะคะเขามีข้างในจ้ะเพื่อนๆจ้ะไม่ต้องกลัวจ้ะเพราะมันจะสูญพันธุ์ เยอะ เพราะที่นี่ไม่ค่อยมีคนกินกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะมีแต่นีละมนเนี่ยแหละจ้ะ แล้วก็เพื่อนคนไทยแค่ไม่กี่คนจ้ะ กอใหญ่มาก น่าจะมาเลือกเอามันเฮา มาเลือกเอาเลือกเอาแต่กิ่งอ่อนๆมันนี่ โอ้ยคานพี่น้อง คานคาน นี่มัน คานไปจ้ะ เลือกอ่อนๆมันเนาะมันกินได้หมดเลยจ้ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ้ะมันอ่อนหมดเลยจ้ะ เนี่ยข้างในเขามีนะคะเพื่อนๆข้างในเขามี นี่ละมุนหันกล้องไปกะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เลือกเอาจากมือนี่ เก็บไปบหลายดอกสิไปให้ข้าเจ้าจ้ะ วนเสียงฮักก็ยังปวดปวดอยู่เลยพี่น้องวน อันนี้จะเอาเพิดกอได้ตัวนี้ ข้างในเขามีนะเพื่อนๆนี่นี่เรามันให้ดูข้างในเขามีค่ะ ข้างในมีเด้อ ฝนตกนี่ละมนถ่ายหลายๆบ่ได้พี่น้องเลย ฝนตกแห้ง เลือกเอาเฮามาเนี่ยเฮาสวยเลือกได้กินได้หมดนะที่จริงแล้วนะกินได้หมด พาเลือก กินได้หมด ข้างในเขาจะมีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าข้างในนี่นี่ที่จริงเขาจะมีเด้อข้างในนะ กินได้หมดจ้ะข้างในเขามีอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ฝนตกแห้งๆไหม กล้องนี่ละมุนเปียกไปเลยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ล้ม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 ตาลายนี่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เขาก็เลือกเอานะจ้ะ นี่สามีมาจะเห็นนิรมนต์มันนิรมนลงมาอยู่ข้างล่าง บวกกันอัน เดี๋ยวกองไว้สักก่อน อ่อนอ่อนแห้งพี่น้องเอ้ยพัดแซ่บแซ่บ ลายคักก็ต้องญาติมันดับจ้ะ ไม่ต้องญาติเลย มันบ่ดับบ่สูญพันธุ์เลยจ้ะแห้งเด็ดแห้งแตกพักอันนี้ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เนี่ยข้างในเขาจะมีนะคะข้างในเขามีจ้ะนี่เพื่อนๆจ้า ไม่ใช่ว่านิรมนหักเอาหมดเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมานะคะตรงกลางเนี่ยมีมีนะคะ เยอะมากจ้ะ เนี่ยมีนะคะ เนี่ยเขาจะมีทุกอันเลยจ้ะ ตรงร่องกลางตรงนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวเขาก็แตกยิ่งเด็ดยิ่งแตกจ้ะผักอันเนี้ย มันไม่สูญพันธุ์จ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพราะแถวนิรมนมันไม่ค่อยมีคนกินเนาะ มันมีแต่นิรมนนี่แหละแล้วก็เพื่อนคนไทยแค่ไม่กี่คนเนี่ยข้างในเขาจะมีนะคะเพื่อนๆ ข้างในเขาจะมีเนี่ยโอ้กอนี้เบลเลอร์เบล่าเลยพี่น้องเอ้ยงามคัก เออนี่นิรมนฮักค่ะเบิ่ง นะ โอ้ยงามงามงาม งามคักงามเน่อะไรเรือนี่ เด้อเด้อมาเก็บนำกันเด้อนี่เก็บผักกูดในวันที่ฝนตกนี่พี่น้องจ๋า เก็บผักกูดในวันที่ฝนตกมันคานกินโกะกินก้อยจ้ะพี่น้องจ๋าถ้านี่ละบนพานกล้องไว้ก็จะจมจะด่าหนูเด้อ ขอโทษหลายๆจ้ะขอขอบพระคุณหลายๆที่ แนะนำเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ แนะนำที่สอนนี่ละมุนเนาะเอาไว้เขาขึ้นเนาะ นี่ละมุนก็เก็บไปตะดับแนวอีเลียล่ะ <laughs> นี่จ้ะมามาหนูสิเก็บเพราะเอให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ส้มกันนี่จ้ะ หลายคักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มามา นี่นี่นี่ ก่อน ข้างในเขามีจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่เขาจังสิแตกออกมาจ้ะในกอนี่ เขาก็แตกออกมาเนาะ เขาต้องย่านมันดับจ้ะพี่น้องจ้ะนี่มันยังสิขึ้นจ้ะข้างในเขามีอยู่นี่จ้ะเห็นไหมจ้ะ เนี่ยข้างในเขามีจ้ะ เต็มเลยจ้ะ ยิ่งยิ่งหักยิ่งแตกจ้ะ โอ้ย โอ้ย เลือกเอาเลยจ้ะ แห้งขึ้นหลายพี่น้องนี่ละมนว่าสิพอเก็บสิเศร้าเก็บเลยแห้งขึ้นบัดค่ะ มาคักเลยแห้งผึดพอดีงามมันถึกฝนมันสะพังพี่น้องเอ้ยคุณนะ พักกดพักกด กอนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยคุณนะ ฟังเสียงเด้อ โหดกรอบขนาด โหด โหดอุ้ย จะอึดพี่น้องเอ้ยมาเก็บเอาดอก เต็มอยู่ จะไปแกงส้มจะไปให้หมูฟิลิปปินส์จ้าแล้วก็หมูยวน อ่าสตาวงานั่นจ้าเพิ่นอยากกินจ้า พอดีนี่มันบอกว่าเดี๋ยวโบแน่ใจเด้อที่ขึ้นมาเบิ่งให้ทั้งเทิงเขาแก้มันเท่าเนาะที่ไหนได้โบเท่าพี่น้องเอ้ยแห้งพอดีกิน ดงนี่ฮะ แห้งพอดีกินเลยจ้ะ อ่อนที่จะเก็บได้เบิดได้นี่ โหนเสียงเขาเฮ้ย พูด นี่เด้ นี่อันใดกินได้ โหพี่น้องเต็มอยู่ โอ้ยมันชันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันชัน ฟังเสียงฮักเด้อ โหน กรอบขนาด โอ้ยลื่นลื่นลื่นฝนตกแล้วมันลื่น เก็บยากพี่น้อง ฝนอ่อนๆสิกินได้เบิดจ้ะเพื่อนๆจ๋าที่จริงกินได้ทั้งกอเลยจ้ะแต่นิลมนก็จะแบ่งเขาไว้เนาะ ฟังเสียงหักเด้อพี่น้องฟังเสียงหัก พวนโอ้ย อ่อนคักอ่อนแน่ กินได้หมด แม่นมืดแม่นมืดมาป่าเดี๋ยวนี้ละมุนพาขึ้นไป ละมุนเก็บอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามีข้างในจ้ะ โอ้ยคานมันสั่นพี่น้องเอ้ย มันชันมันชัน มันชัน อันนี้เราสวยเลือกได้ สวยเลือกได้ค่ะเลือกเอาแต่อ่อนๆเนาะ สวยเลือกได้ ปีนค่ะนี่ละมุนปีนค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยกินได้หมดนะที่จริงแล้วน่ะ มันกินได้หมดเลยในปีกเขา นี่ดูซิตัวนี้ อืม นี่นี่ โอ้ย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 ล้มล้มพี่น้องล้มล้ม เยอะมากเลยพี่น้อง โอ้ยกลัวล้มพี่น้อง โอ้ นี่ละมนผ่านกล้องไปก็ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ อ๋อยันล้มยันล้มลื่น มันลื่นมันลื่น หักหัวหักหัวแบบสะใจเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สะใจเลย ระวังเลยค่ะฟาดเลยค่ะ โอ้ มันหลายคักพี่น้องเอ้ยบ่ต้องย่านมันดับแนวดอกจ้ะ คนกินอยู่นี่มันบ่หลายพี่น้องเลย มันหลายแห้งหักแห้งแตกมันอยู่ข้างในนะนี่พี่น้อง เต็มเลยจ้ะ หักพวหักพวรถ โอ้ ชันจ้ะพี่น้องจ๋ามันชันลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เป็นน้ำตก นี่แล้วมันก็ย่านรถเนาะ ยอดอ้วนนี่กินเก็บได้ทั้งกอเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อ้วนอ้วนอ้วนโอ้ยโอ้ยล้มล้ม โอ้เสียงหักก็ได้พวดพวดตัวพี่น้องเอ้ยบ่สะออนน้ำหมูบ่เนี่ย โอ้ โอ้ ลายตักลายเนี่ย เยอะแบบไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ นี่กินได้หมดทั้งกอเลยเด้อพี่น้องแต่นิรมนจะเก็บให้หมดเนาะ นิรมนจะเลือกเอา มันชันพี่น้องเอ๋ยนี่ละมุนกลัวตกลงไป เนี่ยถ้าตกลงไปแล้วเป็นน้ำตกนี้เลยเด้อมันชันจ้ะ ชันแบบนี้เลยจ้ะ เก็บต่อเก็บต่อมันไม่ต่อเนื่อง โอ้โหเรียนล้ม โอ้โหล้มล้มพี่น้องล้มล้ม นี่คือผักกูดที่นี่ละมนเก็บเด้อจ้ะตรงนี้ มามามาต่อกันมาต่อกัน ก็จะไม่เก็บแล้วนะอดใจไม่ไหวพี่น้องเอ้ยเห็นมันหลายค่ะ โอ้ยหักเลย มันหลายค่ะ อดใจไม่ไหวจ้ะเพื่อนๆจ้า มันมีแล้วจ้ะข้างในมี อดใจไม่ไหว ใส่เอาถุงมาพี่น้องมาย่างเขาเนาะ มาย่างเขา เลือกเลยจ้ะสวยเลือกได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า หักพวกหักพวกเอารถ เลือกเก็บเอารถมาเก็บน้ำกันเด้อ คนอ่อน อ่อนๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อ่อนเลยจ้ะ มันชันเนาะ ลื่นพี่น้องเอ้ยมันเปียก นี่มันต้องค่อยๆย่องเด้อ มันสิล้ม น่ะกอบ้าไงพี่น้อง โพนน่ะเสียงฮักเพิ่น โพนน่ะเว้ย เว้ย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  ล้ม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  โอ้ยนี่ละมุนผ่านกล้องไปกะขอโทษขออภัยหลายๆมันชัน ชันพี่น้องเอ๋ย คุณนี่ละมุนเคยเป็นความทันมันตกกิ้งเขาล้มลงไปแล้วตาย <laughs> ที่จริงยังกินได้หมดนะเนี่ย โอ้มาก อ่อนมาก เก็บได้หมดนะพี่น้องแต่ว่านิรมนจะเลือกเอาจ้ะ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ คานลงมาแต่พี่น้องสะอ่อน งามหลาย โอ้ย โอ้ยมันชันเนาะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 พุ่นน่ะ คานกินโกะกินโก้ยพี่น้องเอ้ย คานกินโกะกินโก้ยมา โอ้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 ย่านล้ม โอ้ย่านอย่างดอกนี้ละมุนย่านแต่ล้มพี่น้องเอ้ยมันลื่นเนาะฝนมันตก โทษนะเสียงหักเขาเอ้ยแดดออกหุบเข้าหุบออกอยู่แดดกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก่อนนี่โทษด้วยจ้ะ โอ้ย โอ้ย เขามีแล้วจ้ะ กำเป็นกำอยู่พี่น้องเอ้ย สะอ่อนพุ่นนะ อ้วเลยจ้ะพุ่นนะ โอ้ยว่าสิบ่เก็บก็ได้เนาะ โอ้ยอดใจบ่ไหวพี่น้องเอ้ย มันหลาย เก็บให้หมู่อันอยู่สตาวังงะ แล้วก็หมู่ฟิลิปปินส์จ้ะ เดี๋ยวนี้ละมุนคานก่อนพี่น้องเอ้ยมันขึ้นยากมันคานยากมันไปยาก พุ่นนะ พุ่นนะโอ้ย โอ้โอ้ล้ม หลายคักหลายคัก ฟาดไว้ก่อน ฟาดไว้ก่อนฟาดไว้ก่อน พุ่นนะ โอ้ยลายคักลายแน่ โอ้โอ้ล้มล้ม โอ้ย งาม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  มังกรเด้อพี่น้องฟังเสียงฮักพัวน่ะพัวน่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลายคักลายแน่ ย่านล้มน้ำได้เดี๋ยวนี้ โอ้ย ฝนก็ตกมาพี่น้อง บ่ต้องย่านเด้อจ้ะข้างในเขามีจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้างในเขามีนะ โอ้โอ้ล้มล้ม โอ้ย หลายคักหลายแน่ โอ้สะอ่อนพี่น้องมามามาเก็บน้ำกัน เออ โอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย สิพอแล้วจ้ะ จะพอแล้ว โอ้ยเงา ไม่หวาดไม่ไหว มันเยอะจัด เป็นดงเป็นดงอยู่ โอ้ย โอ้ย สะท้อนแสงเด้อพี่น้อง โอ้ โอ้ย สะท้อน เก็บให้หมูฟิลิปปินส์งวดนี่ เขาสิลองกินเบิ่ง โอ้ย ลายตาเด้อพี่น้องเด้อนี่ละมุนก็ได้งวกกล้องไปงวกกล้องมาอยู่ โอ้ โอ้ย ลายคักลายแน่ คนนะพี่น้องเอ้ยลายคักลายแน่ อ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่นะ หักพวหักพวเอารถ ลายคัก ตาจากลายนี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ไปพอแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นิรมนก็ พอแล้วจ้ะเก็บเยอะแล้วอันนี้คือผักกูดที่นิรมนเก็บวันนี้นะคะคือผักกูดที่นิรมนเก็บวันนี้จ้ะเพื่อนๆจ้าจะเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะคลิปสุดท้ายจริงๆเพราะวันนี้มันเยอะเนาะก็อดใจไม่ไหวเนาะ มาเดินนึกว่ามันแก่แบบ เป็นกอใหญ่แล้วที่ไหนได้ยังพอเก็บอ่อนๆมากมากๆเลยเพื่อนๆ จังใดนี้ละมนก็ขอฝากเก็บคลิป ย่างเขาฝนตกเก็บผักกูดในวันฝนตกไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า นิรมนก็ขอกราบขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า ทั้งหมู่เก่าหมู่ใหม่พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนที่เข้ามากดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นิรมนแล้วกับพลังเงียบนำเนาะจ้าพี่น้องจ้า เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามากดมากระดิ่งให้นิรมนรัวๆจ้าพี่น้องจ้าขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าขอให้ทุกคนทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆไม่เจ็บไม่จนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะจ๊ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Thank you for watching my channel ค่ะงวงวงวบ๊ายบายจ้า เอาของไปใส่รถแล้วก็เดินต่อนิดหน่อยจ้ะเพื่อนๆจ้ากลับบ้านเรารักรออยู่เนาะฝนตกไปปล่อยนี่ละมนก็เอาหมวกเข้าหมวกออกอยู่นี่แหละจ้ะ ลืมเอาลงแล้วจ้ะแดดหุบเข้าหุบออกไป บายบายมัวมัว